แซ่บนัวอีหลี มื้อนี้พี่แอ๋วเมื่อยท้อเจอบททดสอบหลาย
เป็นไงแม่เว้าตามความจริง ตามโรงทานแจกหมดหมู่บ้าน
ขนมจีนน้ำยา
โอ้ เป็นยังไงทุกครั้งมาเจอกันพี่อาจต้องเติบโตนะ
ค่ะ
ขอให้น้ำปลาร้ายายแอ๋วขายดีๆ
เมียน
เก็บเงินสองปี สั่วสิได้แบรนด์เฮ็ดน้ำปลาร้ากับเถ้าแก่กี้ มื้อนี้เถ้าแก่กี้สิพาไปอำเภอเวียงน้อย จังหวัดขอนแก่น ในชื่อแบรนด์ของยายแอ๋วพาเฮ็ดครับ ไปเบิ่งบรรยากาศของการไปเยี่ยมบ้านเพื่อผลักดันการตลาดกับลูกค้า OEM ของโรงงานเถ้าแก่กี้ และเถ้าแก่กี้สิมีเคล็ดลับแนะนำวิธีจั่งใดในการต่อยอดการตลาด ถ้าทุกท่านได้เห็นคลิปนี้ได้เบิ่งคลิปนี้ ทุกท่านจะได้มีประโยชน์แน่นอนครับ สวัสดีครับ เถ้าแก่กี้ ซี อี โอ เจ้าของโรงงาน OEM น้ำปลาร้า มื้อนี้เถ้าแก่กี้เดินทางมาที่อำเภอเวียงน้อย จังหวัดขอนแก่นครับ ทุกท่านจำแบรนด์ยายแอ๋วได้บ่ครับ ที่ทางเจ้าของแบรนด์หรือว่ายายแอ๋วได้เดินทางมาขอนัดเพื่อที่จะพบกับผมเถ้าแก่กี้อยู่ที่โรงงาน และมื้อนั้นผมก็ได้แนะนำหลายสิ่งหลายอย่าง แล้วก็ได้ออกแบบฉลากมงคลครับ มื้อนี้ยายแอ๋วหรือว่าเจ้าของแบรนด์ยายแอ๋วพาเฮ็ดได้น้ำปลาร้ามาแล้วเรียบร้อยครับ ถือวาระโอกาสพิเศษครับ ผมและทีมงานเคลียร์คิวเพื่อที่จะเอาน้ำปลาร้าไปส่งยายแอ๋วถึงบ้านครับ
รอคอยมานานใช่ไหม
ค่ะ
แนะนำการขายแนะนำแนวคิด และที่สำคัญก็คือไปเป็นขวัญกำลังใจให้กับยายแอ๋วครับ และก่อนเถ้าแก่กี้สิเดินทางมาถึงครับ ยายแอ๋วและครอบครัวเพิ่นก็ได้เตรียมหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเพื่อที่จะเตรียมต้อนรับการมาถึงของเถ้าแก่กี้ครับ เพิ่นน่าจะรู้ใจเนาะว่าเถ้าแก่กี้มักกินแต่อาหารลาวๆครับ และก็วินาทีที่ยายแอ๋วพาเฮ็ดพบกันกับเถ้าแก่กี้ครับ บรรยากาศเป็นจั่งใดไปเบิ่งได้เลยครับ
<chuckles>
<laughs> เป็นยังไงบ้าง
ดีใจจังเลย บ้านร้างๆนี้ได้ต้อนรับเถ้าแก่
แบรนด์น้ำปลาร้าเป็นของเจ้าของ แล้วบัดทีนี้คือ ตอนนั้นพี่แอ๋วก็ยัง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 บ่มีเงินเนาะ
ค่ะ
อ่า ยังบ่มีเงิน แล้วบัดทีนี้พี่แอ๋วก็ตั้งใจเก็บเงินมาสอง อันนี้พี่แอ๋วเว้าให้เว้าให้เถ้าแก่กี้ฟัง อ่าเป็นจั่งใดตอนนั้น
ค่ะ ก็ตั้งใจเก็บเงิน เพราะว่าอยากมีเก็บ ไอ้ เพราะว่าคันสิเอาเงินก้อนมันก็เดือดร้อนบ้าน เดือดร้อนค่าใช้จ่าย ก็เก็บมื้อละเล็กละน้อย สักมื้อหนึ่ง ไอ้ มันต้องมีมื้อนี้ จั่งใดก็ใจไปหาเถ้าแก่แล้ว จักมื้อหนึ่งมันต้องเป็นความจริงซี้นะ
นอกจากที่เถ้าแก่กี้จะมาเยี่ยมผลักดันการตลาดให้กับลูกค้าทำแบรนด์แล้วครับ ผมก็ได้เตรียมเซอร์ไพรส์ครับ นั่นก็คือรูปแรกครับที่ยายแอ๋วกับเถ้าแก่กี้ถ่ายรูปคู่กันครับ เป็นโมเมนต์ของการที่ผมได้มอบองค์พระมหาจักรพรรดิเพิ่นดีใจหลายครับ บรรยากาศเป็นจั่งใดไปเบิ่งได้เลยครับ
ครับ ผมเป็น เอฟ ซี ยายเด้อ
<laughs>
เอาแล้วนี่อะไรอ่ะ
อ้าวเถ้าแก่กี้มายืนอยู่นี่ได้ไง
เปิดดูสิ
เฮ้ย
อันนี้มอบให้พี่แอ๋วเลย
เออขอบคุณค่ะ เอามาเป็นพลังให้นะเนี่ย
เห็นไหมเวลาท้อนี่แล่นเข้ามาเบิ่งรูปเด้อ
นั่นแหละ แล้ววันไหนท้อก็จะมานั่งงี้
อ่ะนั่งยังไง
แล้วแก
เอาเบาเลยเอา
แล้วแกด่าดูสิด่าพี่สิวันนี้พี่ท้อแกด่าพี่สิ
อืม
มีพลังแล้วพี่สู้ต่อไปทำคลิปดีกว่า สู้
เอาอันนี้ครัวในคลิป โอ้
เก็บมาจากนา
ดูทุกคน ดูพริก คืออย่างนี้น้ำปลาร้าสูตรเรานะจะมันจะเป็นสูตรที่ ทำมาไว้เพื่อไม่ต้องใส่น้ำปลานะ บางคนไปใส่น้ำปลามันจะเค็ม แต่อันเนี้ยคือปรุงมา มันเป็นปรุงที่ เขาเรียกว่าตำไม่เก่งก็แซ่บได้ มากน้อยนะครับทุกคนแล้วแต่ นี่เคล็ดลับ อันนี้ผงนัว ผงนัวใส่ได้ไหม ไม่ใส่ไม่ได้มันป่วย อ่ะสูตรเถ้าแก่กี้ใส่อะไรต่อพี่แอ๋ว
มะเขือเทศ
น่าเห็นไหมตัวจริง ตัวจริง
ไป
นี่เคล็ดลับไง นี่มันทำให้ส้มตำอร่อยขึ้นคือมะเขือเทศนะ แล้วก็เน้นน้ำออกใช่ไหมแม่แอ๋ว
ค่ะใช่
อ่า เน้นน้ำออก แล้วก็ค่อยมะนาวลงไป เนี่ยเขาบีบเปียงเดียว ที่เหลือคือเราฝานลงเลย หนึ่งลูก
นี่ค่ะแก
นี่ เวลาเราเอามะนาวลงอ่ะ
แล้วกัน
ไถด้านข้างนะ
อืม
ถ้าตำตรงมะนาวจะ มันสิขมบักนาว เนี่ยแค่นี้ เสร็จแล้ว น้ำปลาร้ามาเลยพี่แอ๋ว อ่ะ เจ้าของแบรนด์ถือ
นี่ค่ะบ่ทันลงน้ำปลาร้าติเนี่ย
บ่
ยัง
อ้าน้ำเครื่องโคกหรอก
นั่นเห็นบ่
และนี่ครับนี่ก็คือบรรยากาศของการมาเยี่ยมแบรนด์ลูกค้า และก็มาแนะนำผลักดันการตลาดให้กับลูกค้าครับบ่ว่าจะเป็นแบรนด์ใหญ่แบรนด์น้อยบ่จำเป็นจะต้องอยู่ที่หรูหราอยู่ที่บ้านนอกคอกนานี่ล่ะก็บ่เป็นหยังครับ เพราะว่าหยังรู้บ่ครับ
เห็นไหม
ผมมักเฮ็ดแบบนี้ เพราะเฮ็ดแบบนี้เฮ็ดให้ผมได้นึกถึงในสมัยตอนที่ผมบ่มี
เสร็จแล้วแมน
ทุกคนก็มีสิทธิ์ที่จะฝันได้ นั่นก็คือ คือจั่งผมในอดีตนี่ล่ะครับ พอชีวิตของผมดีขึ้นจักหน่อยจากการขายน้ำปลาร้า ผมก็อยากจะออกมาแบ่งปัน ออกมาช่วยเหลือผู้คนนี่ล่ะครับ ทุกท่าน ทุกท่านคิดว่าการเฮ็ดบุญนอกจากทำบุญ ทำทาน รักษาศีลภาวนาแล้ว การต่อยอดอาชีพ การให้กำลังใจผู้คน การที่เฮ็ดให้คนคนหนึ่งได้มีความหวังได้มีกำลังใจ ในการที่นอกจากที่เพิ่นจะมาเฮ็ดแบรนด์กับทางโรงงานเถ้าแก่กี้แล้วครับ เรายังมาผลักดันการตลาดต่อยอดให้แบรนด์ของน้ำปลาร้าของลูกค้า อย่างเช่นยายแอ๋วพาเฮ็ดแบบนี้ ทุกท่านว่าสิ่งที่ผมเฮ็ดผมจะได้บุญบ่ครับ และบุญที่ผมเฮ็ดมันจะเป็นบุญแบบใดครับ กับการที่จะสร้างผู้คน การที่จะสร้างคนคนหนึ่ง หนึ่ง อย่างน้อยได้เทคนิคการตลาดไป สอง ได้แนวคิด สาม ได้กำลังใจครับ แล้วก็สี่ ได้เรื่องของการโฆษณาแบรนด์ของทางลูกค้านำครับ นี่ล่ะครับ ผมก็อยากให้ลูกค้าทำแบรนด์ที่เดินรอยตามของเถ้าแก่กี้มา เมื่อครั้งหนึ่งครับ ผมบ่รู้ครับว่าผมจะต้องเฮ็ดหยังในชีวิต และผมก็ตัดสินใจที่จะเฮ็ดธุรกิจปลาร้า โดยที่ผมบ่ได้มีชื่อเสียง บ่ได้มีไผรู้จัก และผมก็บ่เคยเฮ็ดธุรกิจปลาร้ามาก่อนในชีวิตครับ และผมก็ได้แต่สู้ แล้วก็มีต้นทุนนั่นก็คือความหวังและก็กำลังใจครับในมื้อนั้น ผมก็ผลักดันเจ้าของเปลี่ยนแปลงชีวิต แล้วก็สร้างความสำเร็จเห็นจนถึงปัจจุบันนี้ของเถ้าแก่กี้นี่ล่ะครับ ผมสามารถเปลี่ยนแปลงจากการขายปลาร้าสินค้าเล็กๆแบบนี้ได้ เพราะผมมองว่าการขายน้ำปลาร้ามันเป็นธุรกิจที่ยั่งยืนครับ เป็นสินค้าที่บ่มีวันจะหายไป เพิ่นกินก่อนที่เราจะเกิด และถึงเราจะบ่อยู่เพิ่นก็ยังต้องกินครับ ธุรกิจนี้ถ้าเราเฮ็ดดีดี เราสามารถส่งต่อเป็นมรดกได้ มันก็สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตคือจั่งของเถ้าแก่กี้ได้ครับ มื้อนี้บอกได้เต็มปากครับว่า ความสำเร็จของผมเกิดจากการขายน้ำปลาร้านี่ล่ะครับ มาผลักดันให้ผมได้มีฐานะ ได้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นครับ นี่ล่ะครับ ผมจึงคิดเอาไว้เสมอครับว่าธุรกิจตัวนี้ผมวางเอาไว้ตั้งแต่แรกแล้วครับว่าลูกค้าขายได้เราก็ขายได้ครับ เพราะว่ามันเป็นธุรกิจที่เราจะต้องเจริญเติบโตจากการจับมือผลักดันลงมือทำระหว่างเจ้าของโรงงานกับลูกค้าทำแบรนด์ครับ นี่ล่ะครับ ทุกท่านเห็นคลิปแล้วรู้สึกจั่งใด แล้วเบิ่งอยู่ในจังหวัดใด พิมพ์เข้ามาบอกเถ้าแก่กี้แหน่เด้อครับ เถ้าแก่กี้รออ่านอยู่ครับ ขอบคุณหลายๆครับ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์และอยากให้เถ้าแก่กี้ออกไปช่วยผลักดัน ออกไปช่วยสร้างความสำเร็จให้กับผู้คน ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามช่องเถ้าแก่กี้แหน่เด้อครับ สวัสดีครับ